คนได้บัดขี้งอมาตอนคนบัดนี้ อ่ะดึกดึกดึก ปึ๊บ ได้ป่ะ
บาย
ได้บัดคนคนขึ้นคนลงครับ ข้าแมวมื้อนี้ประมาณหน่อยคนนั่นน่ะ คน
คนไกล
คนบริไกลก็ขำห้วยขำห้องผู้คนบัดแห้งมาบ่หลายมื้อนี่ มาสามคนสี่คนห้าคนทั้งน้องแฝด แต่นับชื่อเราค่ะพระช่วยยังบ่ได้ ทางชาวดวงสีเพิ่นก็เลยพันมันพี่น้องเลย <coughs> มันแดดมัน บ่สบายเนี่ย เป็นไข่ ไข่ก็ยังบ่ทันได้ช่วงอ่ะอย่าพากันมากวนมันให้มันแล้วว่าไง คนลงนี่ ลงหันขึ้นปุ๊บขึ้นบนรถจอดปุ๊บ รถไถก็สิจอดพุ่นแหละรถไถก็ขี้งออยู่เดี๋ยวนี้ จะคนได้ชำไรแหละ จักสิเบิดหรือบ่มื้อนี้กันเนาะป้าก่อไฟเขียวชุ่มอยู่พี่น้องเลย ไล่ชำไรก็เอาสำนั่นเนาะ อือ อ่าเบาเนี่ยก็บ่สนอยู่เนาะ ลูกชายพี่น้องเลย ไปใส่เห็นนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานนี่พาเพิ่นไป หน้าโคกเมื่อวานนี่ โอ้ เสียงจักรจันทร์ห้องพี่น้องเลยพวก ยันยันยันอยู่เทิงกุกไม้พวก อ๋อเด้อ
แม่อยู่ให้จะมีอยู่อยู่อยู่ให้ห้างก็มีบ่
แม่น สงัดอิงติ้ง มันมีหยังเกิดขึ้น
แม่ ผมมีอย่างเบอร์เบอร์กี้มันคือแม่เบอร์กี้มันก็บอกห้องอ่ะ
เอาเมื่อกี้นี่มันยังหมูห้องวะ
แม่แม่ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้มันก็ห้อง ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อ หมู่เพื่อน เอฟ ซี ของแม่แฝดน้อยคือเก่าคือเดิมเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเลย มาพบมาพ้อกันวันนี้ก็คือเก่าคือเดิมไม่ได้พี่น้องเลยเนาะ มากดมันคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็คือจะเป็นมื้อสุดท้ายแต่พี่น้องเลย พากันมากดมันมื้อนี้ รอบสุดท้ายเลยเนาะ โอ้ มากับพี่น้ากับตาหลวง กับลูกชายพาแฝดคือเก่าจ้ะ อ้าแหลดโคตรแหลดเลยพี่น้องเลยเนาะ มันก็ยังอีกบ่หลายหรอกเนาะ คนวันนี้ก็เบิดแล้วนี่ หัวกินเบิดแต่พี่น้องเลย อ้าแดดแดด ยังไงจะต่อไปเนี่ยคืออยู่ขยะอยู่ ก่อนมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายอีกแล้วจ้ะ เป็นหัวอยู่ อ๋อ เอาไป คนได้ว่าขี้งอมาตอนคนแบบนี้ คนคำห้วยคำห้องอีกพี่น้องเลย มุนไปเลย มายังลูกก็เห็นหน้าก้นนะ คนได้ไว้เตอพี่น้องเลยเนาะ ของกำยอบอยู่นี่พู อันนี้แห้งน้องแฝดเฮาก็มากลน้ำเลย กลได้บ่ได้บ่ อ่ะดึกดึกดึก ปึ๊บ ได้บ่
บาย
บ่ได้ บ่ได้ก็ถือมาอีหน้าพี่ มาเห็นหน้าก้นพี่มา เอาผ้ามาพันสิไป สิได้หน้ามือนี้แล้วอยู่บ่มือนี้
ได้อยู่ คำพูดแหละ
คำผู้ โง่บัดคนนี้เนาะ
ก็คน
พอแห้งได้บัดคนนี่คนขึ้นคนลงครับ ถ้าแมวมือนี้ประมาณหน่อยคนนั่นน่ะ
หนึ่งคนไกล
คน คนบริไกลแค่ขำหวยขำห้องผู้คนบัดแห้งมาบ่หลายมือนี่ มาสามคนสี่คนห้าคนทั้งน้องแฝด แต่นับชื่อเราค่ะพระชอยยังบ่ได้ ทางชาดูสีเพิ่นก็เลยพันมันพี่น้องเลย
เพื่อน
มันแดดมัน
มันสบายเนี่ย มันจะเห็นขึ้นมาอย่าง
เป็นไข่ ไข่ก็ยังว่าในช่วงอะอยากพากันมากวนมันให้มันแล้วพี่น้องเลยเนาะทางป้ากับลุงก็เป็นไข่คือกันนะบ่ได้มา โอ้งัวกะ ฮ่าพุ่นได้พี่น้องเลย มาสิพามาเบิ่งบอนสิขนมื้อนี้เนาะ
ให้คนเลย
สะพานกะสั้นขึ้นอย่างนี้ อันนี้พี่น้องทางสิขนขึ้นรถนะ งงกว่า ตายทรมานนี่เนาะเนาะว่าไง คนลงนี่ ลงหันขึ้นปุ๊บขึ้นบนรถจอดปุ๊บ รถไถก็สิจอดพุ่นแหละรถไถก็ขี้งออยู่เดี๋ยวนี้ จะขนได้ชำไรแหละ จักสิเบิดหรือบ่มื้อนี้กันเนาะป้าก่อไฟเขียวชุ่มอยู่พี่น้องเลย ฮะ ไล่ชำลายก็เอาสำนั่นเนาะ อือ นี่ก็เป็นเทื่อสุดท้ายแล้วบัดนี้ มันยังลายนะ
มัน
มัน
อืม
หาแค่ไปให้สาวหลวงดู ฮ่าจ้ะ เอาผ้าไป ทางน้ำก่อนเนาะ หาโทว่ามันกลนง่ายเนาะนะ กลนวุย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 ขึ้น เอ้าน้องตาตา สบายดีปะลุงเนี่ย ตาตา แหม เอ้าเฮงมานั่งอยู่แบบนี้ สบายดีปะลุงเลยไหม อ่าเบาอย่างกับบ่สนอยู่เนาะ ลูกชายพี่น้องเลย ไปใส่เห็นนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานนี่พาเพิ่นไป หน้าโคกเมื่อวานนี่ โอ้ เสียงจักรจันทร์ห้องพี่น้องเลยพวก ยันยันยันอยู่เทิงกุกไม้พวก อ๋อเต้า
แม่อยู่ให้จะมีอยู่อยู่อยู่ให้ห้องก็มีบ่
แม่น สงัดอิงติ้ง มันมีหยังเกิดขึ้น
แม่ บ่มีหยังเบอร์เบอร์กี้มันคือแม่เบอร์กี้มันก็บ่ห้องอ่ะ
เอาเมื่อกี้นี่มันยังหมูห้องวะ
แม่แม่ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้มันก็ห้องวันนี้นะ
เอ้าเกือบ อืม จะ อืมอืม หานั่นคือ
พี่มานั่งสิ เดี๋ยวลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดตา
เจ จืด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 
ลงไปสิตัดนี่เบิ่งเบิ่ง อย่าไปลูกอย่าไป
มือน้อง
เออ ข้าบอกเข้า
ข้าบุเขา
อืม
แม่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 ก็ใช้ผ้าที่มันจะเข้า แม่แม่ก็เฮ็ด ปอก ปอกแบบนี้ที่เบื่อจะดวงเฮ็ด
อ้าเสียมถือมาอย่างได้นี่
ไอ้ดูอย่าทำนะ เธอนี่ อุ้ยมือนี่ ไอ้เสียไม่ได้นี่ ที่จริงมันให้ซอยแล้วนี่
มาเฮ็ดซอยบ่
อืม
คุณน่าซอยก็ซอยคุดไป
ซอย
อึ๊บ
แม่ถือ ไพ่ที่ถือเทียมันนี่จ้ะ แม่ไพ่ที่ถือเทียมันนิ่งค่ะ
หืม น้องกันแล้ว
บ่หน่อยแม่
อึ๊บอึ๊บ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม แม่อยากนั่ง
อืม ไปกินแม่น้ำเดิมทีพู
บูดง เออแม่ โอ้
ทีเพียงก็ดูกัน
ยอดขนมากเลยเนี่ย อืมก็ใช่มาก เขาตัวถามบางนี้เลย โอ้
อย่าไปลูกไปถือผ้าแม่ค่ะ
เจ้า ปฏิเตอร์ ปฏิเตอร์ โอ้ คนมักระเบิด อันนี้คือระเบิดของน้องบะ
ผ้ากับพอเขาอ่ะ
โอ้ตุ๊บตุ๊บ
อย่าไปเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ระเบิดโอ้โห บอกก็ได้ยังเลย
จังไงเลียดกล้าได้นี่
เนี่ยก็ทุก
อืม
ตรงนี้เป็นยังอ่ะ